เนื้อเรื่องภาค คุณหนูบิดกิจแวมไพร์ยอดนักสืบ ตอนที่ 10 เมื่อจิตวิญญาณของบิดกิจกลับมาเข้าที่ตำแหน่งที่ร่างกายนาง ซึ่งนั่งนิ่งอยู่ เวลาผ่านไปชั่วอึดใจหนึ่งที่เวลาค่อยๆรินไหลดั่งนาฬิกาทรายยามที่ถูกกลับตัวเรือน เวลาเดินช้าดั่งเม็ดทรายที่เริ่มไหลรินภายในนาฬิกาทรายจนทุกอย่างกลับเข้าสู่ปกติ มีเวลาพอให้บิดกิจเปลี่ยนแผนรับมือกับสองผู้เคราะห์ร้ายไวเลดี้สมัย เก้าอี้หักลอยคว้าง แต่เดิมบิดกิจตั้งใจกดโน้ตบนคีย์บอร์ดเปียโนผู้มีอาจม้วยมอนนา แล้วฉีกเก้าอี้ที่ลอยนี้ให้เป็นจุนไป และกดอีกคีย์หนึ่งเพื่อซัดวายร้ายให้สะบักสะบอม แผนถูกเปลี่ยน คุณหนูปล่อยมือจากคีย์บอร์ด แล้วเจ้านักเกตก็เข้าใจ บิดกิจชี้มือขวาไปสุดแขนที่เก้าอี้ที่กำลังลอยมานั้น เจ้านักเกตวิ่งสุดวิ่งไปจนสุดปลายนิ้วนางของนายหญิงกระโดดสุดแรงไปที่เก้าอี้ที่ลอยในอากาศ ขณะที่กระต่ายน้อยเทคตัวสูงละลิ้ว วายร้ายไวเลดี้คว้าเก้าอี้ไม้ยาวที่ทำจากไม้สนหนาๆสำหรับผู้ชมในแถวถัดไปที่ขณะนี้ว่างอยู่ ปาใส่ฝ้าไม้ของโรงละครอย่างเต็มแรงเสียงดังปืนใหญ่บรรจุกระสุนแล้วยิงออก ตูมเบอร์เรอร์ ฝ้าไม้ฉีกแตกกระจัดกระจาย เหล่าพ่อบ้านที่ล้อมจับกุมต้องหลบสะเก็ดสิ่งของที่แตกและท่อนไม้ที่พุ่งมา ฝ้าทะลุโล่งจนเห็นท้องฟ้าภายนอกที่มีดวงดาวในยามค่ำคืนทอแสงนักเกตสัมผัสเท้าน้อยๆที่ทรงพลังของมันบนเก้าอี้ไม้หนาในชั้นที่นั่งพิเศษ ก่อนจะพุยไปบนเก้าอี้ที่ลอยกลางอากาศ สองครั้ง แล้วกระโดดเทคตัวอีก ขณะลอยตัวในอากาศ หลังของเจ้านักเกตก็หลอมเหลว และมีปืนขนาดเล็กโผล่ขึ้นมา ฝ่ายไวเลดี้ได้ทางหนี มันหันหน้ากลับมาเพื่อเอาร่มของมัน แต่ด้วยสถานการณ์ไม่เป็นดังที่เจ้าวายร้ายคาด มันจึงยอมคายเหยื่ออันโอชะที่เสมือนคาบไว้ในปากแล้ว ชิงหนีเอาตัวรอดดีกว่า ไวเลดี้นางคว้าร่มของนางเผยให้เห็นสองเด็กน้อยชายหญิงสลบสลายบนจอภาพโฮโลแกรมของคุณหนูคาเรน นักสืบแวมไพร์กิตติมศักดิ์หมายเลข2ที่อยู่นะ และปฏิบัติการเดอะกิจ บิดกิจหลังจากนักเกตกระโดดตัวลอยไปแล้ว นางก็บิดตัวเหวี่ยงมือขวาไปข้างหน้า ส่วนมือซ้าย เอาปลายยนนิ้วก้อยดีดเซฟซองเก็บปืนที่เอวออก สอดนิ้วนางลงในช่องไกปืน ปืนควงเป็นกรงจักรหมุนจากซองปืน นางควงปืนไล่ไปที่นิ้วกลางและนิ้วชี้ตามสัญชาตญาณคาร์บอยสาวเสือปืนไวที่ช่ำช่อง ทำพร้อมกับไร่คาถาไปพร้อมกันโคเรอิอาเรโบโนเคอาดาวงเวทปรากฏที่ปลายกระบอกปืน ส่องแสงเหมือนใยแมงมุมเรืองแสงที่เป็นรูปดาวห้าแฉกสีฟ้าอมชมพูเรื่อเรือง เมื่อปืนหยุดควงในขณะที่นิ้วชี้อยู่ในคันยิงกระสุน รอเหนี่ยวไก ปืนนั้นเป็นผลึกซับซ้อน ดุจดั่งผลึกอัญมณีที่พบในถ้ำ ผลึกใหญ่เป็นตัวปืนมีสีม่วงแก่และผลึกสีม่วงก็เกาะย้อยไปมาสเปะสปะทั่วทั้งตัวปืนผลึกบนปืนพวกนี้ดูเหมือนอัญมณีจำพวกอามินทิตผสมกับไพลินบลูซัฟไฟร์ วงเวทพุ่งลอยเป็นสายใยแกกล่าเคลื่อนตัวเป็นวิ่งออกไปนะที่ว่างที่เป็นอากาศปลายกระบอกปืน นักเกตกระโดดลอยตัวไปมุดอยู่ในช่องแตกของราวกันตกครั้นเมื่อบิดกิดกดคีย์บอร์ดยิงหอกเวทมนต์จากเสียงเพลงใส่ไวท์เลดี้ตอนต้น มันมุดตัวไป ไวละเดียกร่มขึ้นจากพื้น ร่มบังกระต่ายตัวน้อยที่กระโดดสวนมาไวเลดี้หารู้ตัวไม่เครื่องติดตามตัวถูกยิงออกจากปืนนะสันหลังกระต่ายน้อยนักเกตติดบนร่มด้านบน จุดเรนสายตาพอดี ตูมเสียงปืนผลึกบิดกิดดังเบื้องล่าง เก้าอี้ในอากาศถูกหุ้มไปด้วย ผลึกเวทมนต์สีม่วงพื้นผิวดังอัญมณีลอยค้างบนอากาศหยุดนิ่งเหมือนเก้าอี้นักมายากล มันเอียกกระเทเล่ ลอยหมุนรอบตัวช้าช้าดังหยุดอยู่ในสูญญากาศ นายหญิงกระโดดอย่างนุ่มนวลและสูงลิ่วเหยียบยืนบนเก้าอี้มายากลอัญมณีสีม่วงและเทคตัวกระโดดอีกครั้งตามเจ้านักเกตกระต่ายน้อยไปยังเก้าอี้ชั้น VIP บิดกิตมีนิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งคือชอบแต่งตัวรุ่มร่ามขณะที่จะต้องออกปฏิบัติงานด้วยเพราะว่าเธอคือสาวน้อยแวมไพร์ที่อายุทางแวมไพร์ยังไม่มากจึงเหมือนเด็กสาว เวลานางกระโดดไปไหนต้องคอยจับควบคุมผ้าบ้างหมวกบ้างเสมอๆเรียกได้ว่าขอความสวยมาเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกเสื้อผ้านั่นคือรสนิยมเธอ ก็กลายเป็นสไตล์เก๋ๆของนักสืบสาวคนนี้นี่แหละ ทันทีที่เหยียบลงพื้นชั้น VIP บิดกิจก็ยืนในตำแหน่งขั้นกลางระหว่างไวเลดี้ที่กำลังโดดจะกระโดดออกทางช่องแตกของฝ้าโรงละครเพื่อหนี กับตัวประกันเด็กน้อยที่สลบสลายหลับปุ๋ยด้วยมนต์สะกด บิดกิจจึงปล่อยให้คนร้ายนำไปก่อนก้าวหนึ่งเพราะห่วงสวัสดิภาพของเด็กน้อยตัวประกันทั้งสอง วายร้ายแสยะยิ้มกระหยิ่มยิ้มย่องใส่ก่อนกระโดดออกไปในท้อง นภามืดมิดภายนอกโดยหารู้ไม่ว่าตนหนีไม่พ้นมือของสายสืบผู้นี้อยู่ดี เครื่องติดตามตัวถูกติดคุณหนูคาเรนเห็นชัดเจนบนจอของแลฟวิจัยงานของเดอะกิบ พรึบเสียงวายร้ายไวเลดี้กระโดดเกาะร่มลอยไปเพราะร่มนางเป็นยานพาหนะประเภทอากาศยานอย่างหนึ่ง หากท่านแม่ไอริสไม่ห้ามไว้ นางวายร้ายผู้นี้ก็กลายเป็นยุงตัวน้อยที่บินสู่ไม้ช็อตไฟฟ้าด้วยว่าคุณหนูคาเรนครองดาวเทียมมฤตยูนับพันรอบโลกใบนี้ และมีเป็น10ดวงที่อยู่เหนือกรุงโรม แค่สัมผัสเดียว เลเซอร์พิฆาตก็พุ่งตรงจากชั้นอวกาศพร้อมย่างสดวายร้ายผู้นี้ในไม่กี่วินาที บิดกิตคลายมนต์สะกดให้สองเด็กน้อยก่อนส่งมอบตัวให้เจ้าหน้าที่สายสืบสมทบพวกพ่อบ้านของปราสาทแวร์แซแห่งตระกูลเวนเลอร์นั่นเอง จบตอนคุณหนูบิดกิจแวมไพร์ยอดนักสืบใบตอง รบกวนผู้ติดตามที่สนใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Nightingale X Club ด้วยนะคะ และทางทีมงานขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังเป็นอย่างมากค่ะ